สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็ได้พบกับพวกเราชาวเซคูอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราก็มีหน้ากากแบบใหม่ครับ เพื่อใช้ให้เห็นหน้านะครับเชฟๆครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะมาสอนวิธีการป้องกันภัย call center นะครับ มือกล้องก็เคยโดนหลอกไปแล้วครับ มือกล้องนี้เป็นทีมงานคนใหม่นะครับ เอาละครับ call center นะครับทีมงานครับ มันจะมีคนนะครับ ถ้าทำคนเดียวครับทำงานนี้ไม่ได้ครับ มันต้องทำงานหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งพวกเราก็เอามาจากรายการตีกลองร้องทุกข์นะครับ แต่พวกเราไม่สามารถอัดมาได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์แบตหมดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ วิธีการของเขานี่นะครับ ก็จะมีคนที่อยู่ทั้งนอกประเทศและในประเทศนะครับ ซึ่งคนในประเทศครับ ก็จะส่งสัญญาณให้คนนอกประเทศนะครับ สมมุติคนในประเทศนะครับ ก็ไปห้างเซ็นทรัลครับ เอาโทรศัพท์เนี่ยครับติดตั้งโปรแกรมแล้วก็เลื่อนสัญญาณครับตู้แล้วโทรศัพท์นะครับผ่านล็อกเบอร์โทรศัพท์ไหนตุ๊ดขึ้นเบอร์มาเต็มเลยครับปุ๊บโอ้โหครับ เบอร์คุณดูสุ่มได้ง่ายมากครับ แล้วเขาก็จะสืบหาว่าคนคนนี้ชื่ออะไรนะครับ เพื่อทำให้แนบเนียนยิ่งขึ้นครับ แล้วก็โทรไปหลอกครับฮัลโหลอย่าลืมส่งเงินมานะ คุณติดหนี้ธนาคารโน่นนี่โน่นนั่นโน่นโน่นโน่นคุณจะเล่นหุ้นหรือเปล่า ถ้าเล่นส่งมานะครับ มีคนเสียเงินตั้งเยอะแยะมากมายครับ ดังนั้นนะครับ เราควรระวังภัยนี้ให้ดีนะครับ หรือเพื่อตรวจสอบความมั่นใจนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าบอกข้อมูลใดๆเด็ดขาดครับ ถ้าคุณตกใจ ให้คุณทำใจไว้เลยครับ แล้วก็อย่าบอกแม้แต่เพียงชื่อเลขบัญชีธนาคารอะไรต่างๆ ห้ามบอกเด็ดขาดครับ แล้วโทรไปที่หนึ่งหนึ่งสามสามเช็คความถูกต้องครับหนึ่งหนึ่งสามสามนะครับ เอ้ยหนึ่งหนึ่งสามสามครับเอาละครับวันนี้พวกเราก็ให้ความรู้ทุกท่านไปแล้วครับ หวังว่าทุกท่านสามารถนำความรู้ที่พวกเราให้เล็กๆน้อยๆไปสร้างเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ให้เงินของท่านไม่ต้องเสียไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวซีคูขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ